สวัสดีครับพบกับผมจินชานะนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Ragnarok Online Class 4 นะครับ กับอาชีพ Inquisitor นะครับ วันนี้เราจะมาอัพสกิลและ status นะครับ ตั้งแต่คลาส Aco ไปถึงคลาส Inquisitor นะครับ ว่าเราจะอัพ status และสกิลแบบไหนนะครับ ในการเล่นเก็บเวล ตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล200 แล้วก็ของอาชีพ Inquisitor ต่อนะครับ เรามาเริ่มกันที่คลาส Acolyte ก่อนนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนอาชีพเป็น Aco แล้วให้เรามาอัพสกิลตรงนี้นะครับ Increase AGI นะครับ ให้เต็มเลเวล5นะครับ จากนั้นให้เรามาอัพ Teleport นะครับ แล้วก็ค่อยมาอัพ Blessing นะครับ เมื่อเต็มเลเวล5แล้วความจริงมันเต็มเลเวล10นะครับ แต่เราอัพไว้เลเวล5ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาอัพสกิลตัวนี้ครับ Demon Brain แล้วก็ Divine Protection สำหรับ เปลี่ยนอาชีพ Monk นะครับ จากนั้นเมื่อ2สกิลนี้เต็มแล้วให้เรามาอัพ Safe Warp นะครับ แล้วค่อยมาอัพ สองตัวนี้ AG กับ Blessing ครับ ให้เต็มเลเวล10 Safe Warp อัพแค่เลเวล3ก่อนนะครับ ใครจะมาอัพSafe Warp เอ้ยใครจะมาอัพ AG กับ Blessing ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาอัพ Safe Warp ทีหลังนะครับ จากนั้น โอเคครับ จากนั้นเราเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพ Monk แล้วนะครับ เราก็ ให้เรามาเริ่มที่ลูกแก้วก่อนนะครับมาแล้วก็ ถ้าเล่นสายปาบอลก็ปาบอลนะครับ แล้วก็ Volley แล้วก็ Triple นะครับ Iron Hand เวล10 Triple ก็จะได้ มานี้ แล้วก็เราจะเลือกลงตรงไหนก็ได้นะครับ ถัดจาก แบบนี้ก็ได้ โอเค ก็จะได้ เต็มพอดี job 49 ก็จะเต็ม 50 พอดีนะครับ เพราะว่า job แรก ไม่มี point นะครับแต้มมันจะ อยู่ที่ 49 แต้มนะครับ ก็เป็น job 50 พอดีนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนอาชีพเป็น high class แล้วนะครับ Aco เราก็อัพ ตามเดิมนะครับ อัพเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นพอเราเป็นแชมป์แล้วนะครับ ให้เรามาอัพเซนก่อนนะครับ แล้วค่อยอัพปาบอลนะครับ อัพไว้เลเวล3นะครับ จากนั้นมาอัพ Iron Hand นะครับ ให้เป็นเลเวล5นะครับ แล้วค่อยมาอัพเซนนะครับ โอเค เราก็จะได้สกิลสำหรับเก็บเวลครบนะครับ ก็จะเหลืออีกประมาณ19 job นะครับ ให้เรามาอัพ Iron Hand นะครับ ให้เต็ม 10 โอเค จากนั้นให้เรากลับไป อัพ heal นะครับ ให้เต็ม 10 แล้วค่อยมาอัพระฆังนะครับ ระฆังเราจะได้ที่เลเวล7นะครับ เมื่อเรามาถึงคลาสที่ 3 นะครับ คลาส3เป็น Shura แล้วนะครับ ให้เรามาอัพEarthshaker ก่อนนะครับสำหรับเก็บเวลนะครับ จากนั้นอัพ Rising Dragon เลเวล5ก่อนนะครับ จากนั้น ให้เราอัพ Rampage Blast เต็มเลเวล5แล้วครับ แล้วเราก็อัพ Power Absorb ครับเอาไว้ดูดลูกแก้ว SP นะครับ จากนั้นให้เรามาอัพ Rising Dragon นะครับ ให้เต็มเลเวล10นะครับ แล้วเราก็จะได้สกิลสำหรับเก็บเวลครบแล้วนะครับ เมื่อสกิลเก็บเวลครบแล้วให้เรามาอัพ Opposite นะครับ สำหรับ buff Rampage Blast ให้แรงขึ้นนะครับ จากนั้น ให้เรามาอัพ Lightning ต่อนะครับสำหรับเวลหลัง 150 ขึ้นไปนะครับว่ามอนจะเริ่มไม่ one hit แล้ว เราต้องใช้สกิลผสมผสานกัน แล้วก็มาอัพ Sky Bow นะครับ จากนั้นสกิลหลักๆก็จะครบพอประมาณนะครับ ให้เรากลับไปอัพระฆังที่อยู่ที่เลเวล7นะครับ ให้เต็ม 10 นะครับโอเค จากนั้น point ที่เหลือนะครับ ให้เรามาลงที่สกิล Touch Save สกิลแก้สถานะ แล้วก็สกิลอะไร แล้วก็มาอัพ Full Total นะเอาไว้ boost damage เวลาตีบอสเวลาลงดันตีบอสนะครับ แล้วก็อัพ Wind Will ด้วยครับอันนี้เราต้องอัพก่อนที่จะมาอัพพวก buff ตรงนี้นะครับเนี่ย เราต้องอัพ Wind Will ก่อนเพราะว่าต้องใช้ Wind Will ในการ stun มอนนะครับ โอเค จากนั้นสกิลเราก็จะว่างอยู่ประมาณ2 job เราต้องกลับมาอัพน้ำมนต์นะครับ โอเคครับ แล้วก็เหลืออีก1 point นะครับเมื่อกี้ผมบอกผิดนะครับ ผมนึกว่าเหลืออีก2 point แล้วก็เหลือ1 point เราอัพ warp อัพน้ำมนต์นะครับ แล้วก็อัพพูม่าครับ ทีนี้ก็ครบแล้วนะครับสกิลคลาส1ถึงคลาส3นะครับ จากนั้นเราก็จะมาอัพสกิลคลาส4ต่อนะครับ เริ่มต้นมาให้เราอัพ Explosion Blaster ก่อนนะครับ เต็มเลเวล5น้ำมนต์เริ่มต้นเลเวล1ได้นะครับ แล้วก็เพราะเราใช้ Explosion Blaster ในการเก็บเวลนะครับ เราอัพ Explosion Blaster ก่อน น้ำมนต์ใช้เวล1ไปก่อนก็ได้ครับ เวล1ก็7คูณ7ช่องนะครับ เพราะมันปรับมาใหม่นะครับ ตอนแรกมันจะอยู่ที่ประมาณ3คูณ3ช่อง แล้วก็พอเป็นเวล3ก็จะเป็น5คูณ5ช่องนะครับ แต่พอปรับมาใหม่ก็สบายขึ้นเยอะนะครับกว้างขึ้นเลย ว่าก่อนหน้านั้นเลเวล5จะอยู่ที่7คูณ7ช่องนะครับ ใช้ยากหน่อย ตอนนี้เราสามารถข้ามมาอัพExplosion Blaster ได้เลยสำหรับคลาส4นะครับ น้ำมนต์ไว้เวล1พอนะครับ ก็จะให้ประมาณนี้ 1 2 3 น้ำมนต์เวล1ก่อน จากนั้นเรามาอัพตัวนี้ก่อนนะครับ ใช้สำหรับ boost damage นะครับ แล้วค่อยมาอัพไม้ตายครับ Blast Flame Blaster นะครับ อัพไม้ตาย แล้วค่อยมาอัพน้ำมนต์ job แค่ 29 นะครับ ตัวนี้ job 29 ขาดอยู่ 2 job เราต้องเก็บให้ได้ประมาณ31 job นะครับ ถึงจะอัพครบพอดีน้ำมนต์ก็จะได้เลเวล 5 พอดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสกิลของผม จากนั้นสำหรับสาย Explosion Blaster นะครับ สกิลที่จะอัพต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ ให้เต็ม 10 นะครับ แล้วก็เราก็จะไม่มีอะไรให้อัพอีกแล้ว ใครจะมาอัพตัวนี้กับตัวนี้เพิ่มก็ได้ครับใน job 50 เราจะมาอัพสองตัวนี้เพิ่มก็ได้ครับ ถ้ามันจำเป็น แต่ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ให้เรากลับมาอัพสกิลอะไรก็ได้ที่เราจำเป็นต้องใช้ สำหรับสกิลก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ช่วงแรกแต่คลาส1ถึงคลาส4นะครับ ในการเล่นในการเก็บเวลนะครับ เอาครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงช่วงของการอัพ status นะครับ แต่ละช่วงเลเวลเราจะอัพ status แบบไหนนะครับ เริ่มจากช่วงเลเวล1ถึง99 ก่อนนะครับ มาช่วงแรกก็จะเป็น Aco เป็นคลาส1ก่อนนะครับคลาส Novice นะครับ ก่อนจะเป็น Aco นะครับ เราอัพ Dex ไปก่อนเลย 20 นะครับ เพื่อให้เรามีค่า Dex ค่าความแม่นยำนะครับ ในการตีมอนต่อมา ให้เราอัพ AGI นะครับ เอาไว้ที่ 40 พอนะครับ จากนั้นเราจะอัพอะไรก็ได้นะครับ ให้เราดัน Dex กับ Strength ให้ได้ 90 นะครับสำหรับตอนเปลี่ยนเป็น Monk ไปแล้วนะครับ เป็น Monk เป็นแชมป์ไปแล้ว เป็น high class ไปแล้ว โอเค แล้วเราก็ ค่อยมาอัพ INT ต่อนะครับ INT อาจจะอัพหลังสุดหรือไม่ก็ถ้าHP เราไม่เพียงพอต่อการใช้สกิลปาบอลเราก็อัพ Dex เอยอัพ INT ก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยมาอัพ Dex หรือ Strength ให้ 90 นะครับ เราจะอัพ INT ไว้ที่ 39 นะครับ ก็จะตันที่เลเวล9 99 พอดีนะครับ ตันที่เลเวล 99 พอดี status ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเมื่อเราเปลี่ยนอาชีพเป็น Shura แล้ว ให้เรามาดัน Strength นะครับ ให้ได้ถึง 120 เลยนะครับ แล้วก็อัพไป ถึง 120 เพื่อความแรงนะครับ เราค่อยมาลงที่ INT ให้ได้ 40 แล้วก็ Vit ประมาณ ทิ้งไว้ประมาณที่ 80 นะครับ 80 ก่อน ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณเลเวล 140 กว่าๆนะครับ จากนั้นให้เรามาดัน INT นะครับ ให้ได้ 57 นะครับ อ้าว ผมอัพเกิน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปรีใหม่ แล้วเราก็มาดัน Luck นะครับ ให้ได้ ประมาณ 20 กว่าๆนี่แหละ ก็จะอยู่ประมาณ status ประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณ เลเวลไม่เกิน 150 นะครับเลเวล100ถึง150 นะครับ จากนั้น เลเวล150ถึง200 นะครับให้เรามาดัน ค่า luck นะครับให้ได้ 125 นะครับเผื่อเราเปลี่ยนของไปใส่ชุด 17.1 หรือ 17.2 หรือมี buff C อะไรพวกนี้ที่มันต้องใช้การ์ดหมานะครับ ที่ต้องอัพ luck ให้ได้ 125 แล้วมันจะได้ damage ระยะไกลระยะใกล้ 30% แล้วก็ได้พวกค่าคีอะไรต่างพวกนี้ด้วยนะครับ เมื่อเราเลเวลถึงประมาณเลเวล200 นะครับ พออัพ luck เสร็จแล้วให้เรามาดัน VIT ให้ถึง 90 แล้วก็ AGI ให้ถึง 90 นะครับ อัพ VIT ก่อนนะครับ AGI เอาไว้หลังสุดนะครับ AGI ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ค่าหลบหลีกเท่าไหร่นะครับ ในช่วงที่เลเวล200 เราอัพ AGI หลังสุด ก็จะได้ 90 นะครับ อันนี้ผมอัพ INT เกินนะครับ ก็เลยไม่ถึง 90 นะครับ อัพเกิน1 point นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ status ของช่วงชูล่าเลเวล100 ถึง 200 นะครับ พอเราเปลี่ยนเป็นคลาส4แล้วครับ ให้เรามาอัพ POW นะครับ อัพ POW ให้เต็มไปเลยนะครับ ในช่วง เลเวล250มาค่า POW ก็จะได้ 100 พอดี แล้วก็ที่เหลือก็จะมาลงที่ ค่าคีนะครับ ตัวสุดท้ายจะให้คีนะครับ เป็นตัว CRT นะครับ ให้ค่าคีนะครับ จะทำให้ cri damage เราแรงขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับ ผมก็ไปรี status มาแล้วก็จะได้ค่า status ประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการเล่นชูล่านะครับ ผมจะมาไกด์อีกทีนะครับว่าการเล่นชูล่าสาย Rampage Blast แบบไม่มีทิชชู่นะครับ ไม่มีของใส่ของอีเดน ใส่ของ ธรรมดาธรรมดาแล้วก็ทำหมวกแลบเนี่ย หรืออาจจะไม่ได้ทำหมวกแลบนะครับ อาจจะใช้หมวก OS ก็ได้ที่เขาแจกมานะครับ อาจจะใช้หมวก OS บวก9ที่เขาแจกมานะครับ กับสนับ OS นะครับ เอามาเล่นแทน หมวกแลบกับ อาวุธพาเทนได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ลด cooldown เหมือนกันนะครับ ลด cooldown ลง ก็จะเหลือ cooldown 1.5 วิกับพวกคอร์สฟ้าหรือ คอร์สอีเดนนะครับ Shadow อีเดนนะครับ พวก Shadow ฟ้า Shadow อีเดนพวกนี้ รวมๆกันแล้วก็จะลด cooldown เหลือ 1.5 วิ เรามาดูว่าจะเล่นได้แค่ไหนนะครับ สามารถเก็บเวลถึงเลเวล 200 ได้หรือเปล่านะครับ ก็รอติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ